ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดถึงในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ สถานการณ์ปัญหาพลังงานนะครับผม รายวิชาพลังงานและทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะครับ หัวข้อแรกเลยนะครับที่จะพูดถึงก็คือปัญหาของพลังงานของโลกเรานะครับ อัตราการใช้พลังงานของโลกเราก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ตามจำนวนประชากรที่ว่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีการศึกษานะครับเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ ผลิตนะครับ พลังงานที่ผลิตได้และก็ปริมาณความต้องการของมนุษย์เราก็เพิ่มสูงขึ้น โดยมีการค้นคว้าวิจัยนะครับ สิ่งที่กำลังจะพูดถึงก็คือปัญหาของพลังงานของโลก ที่มันกำลังจะหมดไปนะครับ ในหัวข้อนี้จะพูดถึงในส่วนนั้นนะครับ และก็พลังงานที่ใช้เยอะที่สุดก็คือพลังงานน้ำมันนะครับ พลังงานก๊าซธรรมชาติ และก็เมื่อศึกษาเทียบเคียงโดยมีแผนภูมิ ก็เราสามารถดูได้ตามกราฟนี้เลยนะครับ ตัวกราฟนี้ก็จะมีอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับ พลังงานผลิตได้เอง ของโลก เช่นพลังงานน้ำมันและก๊าซธรรมชาติถ่านหินนะครับ ที่เราเห็น ในส่วนนี้ในส่วนสีเหลืองนะครับ ก็คือพลังงานน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ น้ำตาลก็เป็นถ่านหินนะครับ อันนี้ก็ดูช่วงของกราฟนะครับ เทียบเคียงกับ ช่วงเวลานะครับ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1900 จนถึง 2025 เราก็จะเห็นได้ว่าส่วนของการใช้นะครับ ใช้พลังงานก็จะมีการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนิวเคลียร์น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ รวมถึงถ่านหินด้วยนะครับ อันนี้นักเรียนเห็นกราฟมองกราฟไว้นะครับ ดูกราฟเฉยๆนะ ต่อไปนะครับ ในตัวกราฟนั้นนะครับ ก็สามารถสรุปเป็นรายงานออกมานะครับ โดยหน่วย WETO นะครับ World Energy Technology and Climate Policy Outlook 2030 นะครับ 2030 นะครับ สรุปสถานการณ์แนวโน้มในอนาคตด้านพลังงานไว้ว่า 1 นะครับจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นนะครับ ในอัตราที่ลดลงทุกช่วงเวลานะครับ ก็คือ ประมาณว่า อัตราประชากรเพิ่มขึ้นนะครับ พลังงานก็มีการใช้เพิ่มขึ้นนะครับ 2 ก็คือค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP ปัจจุบันมีการเพิ่มขึ้น ในอัตราที่สูงกว่าในช่วงปี 2000 นะครับ โดยมีการเพิ่มปีละประมาณ 3.5% แต่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงในอนาคต โดยคาดเคียงว่า 3.2% ต่อปีนะครับ จะเติบ และในช่วง 2010 ถึง 2020 จะเติบโตเพียง 2.6% ต่อปีนะครับไอหัวข้อนี้ก็ไปเจอนักเรียนก็ไปดูนะครับว่า GDP นี่คืออะไรนะครับอันนี้ก็เป็นการให้นักเรียนค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเวลาเขาประกาศข่าวตอนเช้าเห็นไหมครับก็จะบอกค่า GDP ค่านู่นค่านี่นะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับไอตัวนี้ก็คือเป็นแนวโน้มการใช้พลังงานในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นรูปกราฟนะครับความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนประชากรและก็ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะครับของโลกเรานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอิงทั้งโลกนะครับ 3นะครับความต้องการพลังงานของโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับเหมือนที่พูดตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลยในอนาคต และพลังงานทุกประเทศมีแนวโน้มนะครับจะถูกใช้มากขึ้นในอนาคตโดยพลังงานที่มีบทบาทสำคัญที่สุดก็คือจั่วหัวมาตอนแรกเลยก็คือพลังงานน้ำมัน นะครับพลังงานน้ำมันและก็ถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ต่อไปนะครับในหัวข้อที่ 4 พูดถึงการใช้พลังงานในภาคเศรษฐกิจต่างๆนะครับ เมื่อพิจารณาแบ่ง ภาคของเศรษฐกิจภาคของอุตสาหกรรมแล้วก็เราก็จะเห็นว่าพลังงานมีส่วนสำคัญนะครับที่ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเช่นภาคคมนาคมขนส่งมีสัดส่วนการใช้พลังงานที่เยอะที่สุดเลยก็คือการคมนาคมก็จะต้องใช้ตัวพลังงานของน้ำมันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่านวัตกรรมมีการพัฒนาเกิดขึ้นก็คือมีการใช้ตัวพลังงานไฟฟ้าเข้ามาทดแทนพลังงานน้ำมัน นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายในหลายๆประเทศก็มีการใช้รถไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ประเทศไทยก็กำลังอยู่ในช่วงเริ่มพัฒนา นะครับรองลงมาก็ได้แก่ภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคครัวเรือนภาคบริการและก็เกษตรกรรมนะครับส่วนครัวเรือนนี้ก็จะใช้เยอะเช่นกันนะครับแล้วก็ภาคการบริการการเกษตรก็จะใช้เช่นรถไถนะครับ รถแมคโครอะไรพวกนี้นะครับใช้ขุดดินอะไรพวกนี้นะก็ใช้ตัวน้ำมัน นะครับ ต่อไปนะครับในหัวข้อที่5นะครับแนวโน้มราคาน้ำมันเป็นอย่างไรนะครับเราก็มาดูกันว่าน้ำมันกับก๊าซธรรมชาตินะครับมีการพลอตกราฟออกมาตามนี้นะครับ โดยกราฟพูดถึงตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1975 นะครับจนถึง กราฟปีอยู่ในช่วง 2025 นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับแต่เราก็เห็นว่ากราฟกำลังจะพุ่งสูงขึ้นออกไปอีกนะครับตอนนี้ปี 2021 นะครับ โดย กราฟนี้เทียบเคียงกับอะไรบ้างนะครับ American Gas Price นะครับ European Gas Price นะครับ Asia Gas Price นะครับ World Oil Price นะครับ World Oil Price ก็คือน้ำมันราคาน้ำมันของโลกนะครับแล้วก็ Asia Gas Price ก็คือราคาน้ำมันในทวีปเอเชีย และทวีปอเมริกา และก็ทวีปยุโรปนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากราฟมันจะมีลักษณะที่ เทียบเคียงกันไปนะครับ แต่ละประเทศจะมีการเทียบเคียงกันไป เริ่มแรกตั้งแต่ในคริสตศักราช 1975 นะครับ ก็จะมีหน่วยเงินอยู่ประมาณนี้นะครับ 10 20 30 40 นะครับ เป็นหน่วยน่าจะเป็น ยูโรนะครับ ยูโรนะครับ ดูนะครับ กราฟขึ้น มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กราฟขึ้นนะก็คือช่วง 1980 นะครับ บริเวณนี้ ซึ่ง กราฟพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงของสงครามโลกใช่ไหมครับนักเรียนแล้วหลังจากนั้นกราฟก็ตกลงมาปกตินะครับ แล้วก็วิ่งมาปกติในระนาบที่ปกติ แต่ละบางประเทศก็จะมีลักษณะกราฟที่แตกต่างกันไปนะครับ นักเรียนดูนะครับ หลังจากนั้นตั้งแต่ปี 2005 เห็นไหมครับ กราฟเริ่มพุ่งสูงขึ้นอีกแล้วนะครับ โดยนักเรียนมาดูที่ Asia Gas Price เห็นไหมครับ จุดดำๆเนี่ยครับ พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ตัวของ อเมริกานะครับ American Gas Price แล้วก็ European นะครับ European Gas Price ก็จะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเรา เห็นไหมครับ ระดับที่ต่ำกว่าเราแต่ของเราจะราคาสูงนะครับ World Oil Price ก็เช่นกันนะครับ ราคา World Oil Price ก็จะสูงขึ้นนะครับ ราคาน้ำมันก็แพงนะครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามันเริ่มจะหมดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมัน หรือ พลังงานที่ว่าโลกสร้างขึ้นมาได้ มันกำลังจะหมดไปนะครับ ต่อไปนะครับมาพูดถึงในหัวข้อของปัญหาการใช้พลังงานในประเทศไทยเราเองนะครับ ก็สามารถสรุปออกมาเป็น 5 ประเด็นนะครับ ได้ดังนี้นะครับ สาเหตุก็คือ 1 การขาดแคลนพลังงานประเภทน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วนะครับ แต่ในประเทศของเรา 2 ต้องการพึ่งพานะครับ พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศนะครับ เราก็ต้องนำเข้าน้ำมันมาจากประเทศนี้เราก็นำเข้ามานานแล้วนะครับ 3 ขาดความรู้และเทคโนโลยีในการพัฒนา พลังงานนะครับ ตัวนี้เราก็อิงกับตัวเทคโนโลยีก็คือประเทศเราก็ต้องพัฒนาให้ก้าวทันตัวภาค ฝั่งทวีปภาคตะวันตกเขาอะครับในส่วนนี้ 4 นโยบายด้านพลังงานของประเทศเพิ่งเริ่มต้นอย่างจริงจัง นะครับ ในส่วนของนโยบายด้านพลังงานของประเทศเพิ่งเริ่มต้นอย่างจริงจังนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับการพัฒนาตัว พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนนะครับเราก็เพิ่งเริ่มที่จะพัฒนานะครับ ความฟุ่มเฟือยและการใช้พลังงานอย่างขาดประสิทธิภาพนะครับไอตัวนี้เขาก็รณรงค์นะครับ ไปไหนไปด้วยใช่ไหมครับขึ้นรถไปด้วยกันแต่ในสถานการณ์โควิดนี้ก็คือแยกกันอยู่ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ความฟุ่มเฟือย นะครับ ถามว่าฟุ่มเฟือยไหมนะครับ ของมันก็ต้องใช้นะครับ น้ำมันมันก็ต้องใช้รถก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงยากหน่อยนะครับ แต่อาจจะหาวิธีในการประหยัดได้เช่นกันนะครับ ผลกระทบนะครับในหัวข้อที่พูดถึงว่าผลกระทบ ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับจากที่มีการผลิต หรือจะมีการขุดบ่อน้ำมันนะครับการเอาถ่านหินมาการเจาะ เอาเพื่อเอาก๊าซปิโตรเลียมในมหาสมุทรหรือว่าในทะเลนะครับกล่าวสรุปได้ว่าผลกระทบที่มีกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็ประกอบไปด้วยประมาณ4หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกก็คือตัวอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับในที่นี้ก็คือเป็น ที่พูดถึงในหัวข้อที่แล้วนะครับเกี่ยวกับปฏิกิริยาเรือนกระจกนะครับมีผลทำให้อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของประเทศมีแนวโน้มที่สูงขึ้น เนื่องจากมีการพัฒนาอุตสาหกรรมการใช้เชื้อเพลิงเป็นยานพาหนะและก็ลด พื้นที่ป่าลงโดยเฉพาะจากเชื้อเพลิงที่ ประเทศไทยใช้ในปัจจุบันซึ่งเป็น70%เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับหรือที่เรียกว่าเชื้อเพลิงที่เรียกว่าถ่านหิน ใช่ไหมครับ ซึ่งทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาเรือนกระจกมากที่สุดนะครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก็ก๊าซ CFC จำได้ไหมครับยังจำได้ไหมที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาเรือนกระจกนะครับก๊าซมีเทน นะครับ อุณหภูมิสูงนะครับ2ก็คืออากาศเป็นพิษนะครับก็เป็นผลพวงมาจากตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอากาศเป็นพิษเกิดได้อย่างไรก็คือนะครับการที่ว่ารถคมนาคมการขนส่งนะครับการผลิต ผลิตภัณฑ์ในโรงงานต่างๆนะครับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับส่วนในชนบทพบปัญหาก็คือส่วนของการเกิดการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พูดมาก็คือจะปล่อยตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก๊าซมีเทนนะครับแล้วก็ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับที่ก่อให้เกิดเป็นอากาศที่เป็นพิษนะครับสูดดมเข้าไปก็มี เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับตัวนี้นะครับมันผลพวงมาจากตัว พลังงาน รถยนต์อะเวลาเราใช้ขับใช่ไหมครับใช้ขับมันก็มีการสันดาปใช่ไหมครับมีการเผาไหม้มีการสันดาปถ้าว่าสันดาปไม่สมบูรณ์เหมือนในบทที่แล้วที่ครูสอนไปก็คือมันจะเกิดเป็นควันเขม่าวดำออกมาเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนั่นแหละ 3 ก็คือสภาพภูมิศาสตร์เปลี่ยนแปลงนะครับการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ การสร้างแหล่งผลิตพลังงานนะครับการเจาะลำเลียง พลังงานนะครับเช่นการขุดเจาะเหมืองแร่นะครับการดูดทรายการปศุสัตว์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำการท่องเที่ยวการ อยู่อาศัยนะครับไอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะทำให้สภาพภูมิศาสตร์ของประเทศเราหรือว่าของโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับและก็มีผลทำให้เกิดอะไรขึ้นครับเกิด ภาวะที่บอกว่าดินเสียนะครับน้ำเสียดินเสื่อมสภาพนะครับแผ่นดินทรุดนะครับน้ำเค็มหนุน นะครับเข้ามาในป่าน้ำลึกขึ้นไปนะครับการทำการเกษตรลำบากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งการสร้างเขื่อนก็อาจจะกินพื้นที่ เป็นอาณาบนบริเวณกว้าง นะครับซึ่งอาจจะทำลาย สิ่งแวดล้อมป่าไม้ในบริเวณนั้น และก็มนุษย์ก็ต้องอพยพนะครับอพยพออกจากบริเวณนั้นนะครับ ระบบนิเวศก็โดนทำลายอย่างรุนแรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการขุดเจาะ ก๊าซ ธรรมชาตินะครับในทะเล ก็จะกระทบกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในทะเลนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้มีเหตุและผลนะครับสืบเนื่องกันหมดเลยนะครับระบบนิเวศก็โดนทำลายไป นะครับดังนั้น เป็นสิ่งที่เลี่ยงยากเช่นกันนะครับแต่เราก็สามารถรณรงค์ เพื่อช่วยเหลือได้นะครับ สรุปนะครับในบทนี้ก็พูดถึงตัวของพลังงานเป็นใจความหลักเลยนะครับว่าปัญหาของประเทศไทยก็คือการที่มีพลังงานน้อยนะครับมีพลังงานไม่เยอะต้องนำเข้าพลังงานมานะครับทำให้สูญเสียเงิน ออกจากประเทศไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าอะไรพลังงานมันต้องใช้นะครับการคมนาคมการเกษตร หรือว่าครัวเรือนการอุปโภคบริโภคนี้อาจจะต้องใช้พลังงานหมดเลยนะครับทั้งอุตสาหกรรมเกษตรกรรมพวกนี้นะครับประเทศก็ต้องมีการพัฒนานะครับ ใน 5 ข้อเมื่อกี้ก็อาจจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีให้มันดีขึ้นนะครับมีการใช้ที่มันคุ้มค่าขึ้นไม่ฟุ่มเฟือยนะครับและก็ลดการนำเข้า พลังงานมาจากต่างประเทศนะครับในหัวข้อนี้ก็ต้องเป็นการทำงานของ รัฐบาลนะครับเพื่อที่ประดุงตัวเศรษฐกิจของเราให้ดีขึ้น นะครับในหัวข้อของ หัวข้อที่พูดถึงนะครับในหัวข้อหน่วยที่7นี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับสถานการณ์ปัญหาพลังงานนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ